คลิปสองคลิปสองตลาดโต้รุ่งยามแมลงคลิปสองเลยครับเด้อ ผักก็มีโอ้ยยามแมลงก็ขายผักขายบักเขียบบักพริก ขายจนฮอตจากทุ่มเนี่ยฟ้า
สองทุ่มค่ะ
สองทุ่มก็เมียบ้านนะเกินสามทุ่มเห็นแต่หอยนะอย่ามานะ
เมียบ้านเลย เหลือเห็นแต่หอยเลยห้ามมา
<laughs> โอ้กบมากบมา
กบบ้านนะ กบบ้านเลยบ่แม่นกบป่าเด้อ
เป็น กบบ้านค่ะมันเป็นกบตลาดเลย
บ่กบบ้าน
<laughs> มาอยู่ตลาดกับกบตลาดกัน
มาอยู่ตลาดกบตลาดอะติ
<laughs> บักฮุงพี่น้องกล้วยโกยโกยจ้า
ควายควาย บักหูก็ได้หน่อยละสาวยี่สิบบ่ขายค่ะ
หน่วยละสาวค่ะยี่สิบ <laughs> หน่วยละสาวยี่สิบบ่ขาย
บ่ขายค่ะ
<laughs> เอออันนี้อันนี้บักบักอย่างกันนี้นะ
มักยังเหรอยาย
มาพอหู
โอ้ถั่วผูพี่น้องถั่วผูนะก็จำซื้อบ่ได้ก็ลืม อันนี้ถั่วเละถั่วผู
ไปให้ไข่ไตไข่ไตบ่จักเดือนนะ
เอ อผักกาดน้อย
ผักกาดน้อยถั่วฝักยาว
ผักปังจ้ะ ผักปังค่ะกินแล้วจะได้ปังปัง
มีแต่ผักพื้นบ้าน อ่า
หมกปลาตองยี่สิบบาทหมกไข่ปลายี่สิบบาทหมกดอกไม้ประเภทหมกหมกมาเด้อหมกสมองก็มี
อ่า
เอ อเหล่าล้วนๆทางนี้ครับ
อย่างเราล้วน
เจลค่ะเจลค่ะหมกปลาค่ะ
ยำประจาหมกปลา
หมกปลาจ้ะ
หมกปลาลาบปลา
อืม ลาบปลาหมกปลาค่ะ ปิ้ง นี่นะ เจลค่ะเจลกุ้งอืมจุดแต่แซ่บแท้พี่น้อง หอมหวยเจลกุ้งเจลบักเขีย เจลประเภทเจล หอมห่วยๆปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาแบบใบบานนี่นะ เทออกปิ้ง โอ้พี่ลาบ ลาบพี่น้องอืมเป็นตาแซ่บแท้ ถุงเท่าไหร่เนี่ยป้า
ร้อยเดียว
ถุงละร้อยเดียวค่ะอืม เขาฮอนฮอนคุยเนาะ <laughs> หอยก็มีพี่น้อง หอย หอยหอยก็มีลูกชิ้นทางบนลูกชิ้นลูกชิ้น ฮ่าฮ่าเจ้าเก่าจางดองเดิมกับลูกชิ้นตลาดตัวลุงขายแต่ค่อยเปลี่ยนเบาน้อยกว่าอีแมนนะ <laughs> อันนี้คอหมูย่างขายดีดีได้คอหมูย่างเนี่ย ขายดีเป็นตะไนด้วยนี่นะ ทั้งยำทั้งน้ำตก เฮ็ดกับบ่ทันผลต่อคิวพุ่นนะเราย่างอยู่ข้างในพอพี่น้อง หูหมูค่ะยำค่ะ
เออ
ขายดีบ่ค่ะ
ขายดีค่ะ แต่ว่าคนซื้อไม่ดี
ยำตีนค่ะ <laughs> ขายดีได้คนซื้อบ่ดีว่าพอเป็นตาดูโตนเด้อ
จ้า ขายดีแต่คนซื้อไม่ดี
มาเด้อมาซื้อให้ในเด้อ
จ้า มาซื้อให้เด้
จะกินตีนบ่มากินตีน
อ
ยำตีนค่ะ
เออยำตีนไก่
หูหมูจ้ะ
หมูหมูจ้าลาบหมู
ลาบหมูค่ะ
ซุปบักหมี่
ซุปบักมี ขายทองดีเป็นตานายพี่น้องเจลค่ะเจลค่ะ
เออ ค่ะ
พี่น้องส้มตำร้อยเอ็ดปิ้งปลาดุกปิ้งไก่อืมเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องตลาดโต้รุ่ง อืมขายดีบ่เนี่ยขายดีบ่เนี่ย
ดีนะจ้า
ต้มอย่างนี้นะ
หัวปลา
ต้มหัวปลาค่ะ ทอด ไก่ค่ะข้าวโพดค่ะ
ขามันนี่
ครับ หลายอย่างพี่น้อง ส่วนใหญ่สิเป็นกับเขา
ขายดีพอเซาตีนเซามืออยู่ข้านพอดีคนน่ะเงียบ
ขายดีเพราะเสาตีนเสามือแต่คนเยอะมันหมายความว่ายังไงแม่ค้า
ค่ะ มันหมายความว่ามันไหนมันบ่ได้ขายมันบ่มีคนเซียงอึ่งเอ้ย
ลูก คนไปไหนหมดมาเด้อคนเด้อมาซื้อเด้อสุ่ม
เออมาซื้อเด้อ
สุ่มเจ้าบ่กินเขากินน้ำตี
เออ
มาแม่ โอ้ตะกร้าก็มีครับผม
แม่
<laughs> ขนมโคกครับขนมโคกชาววังเซฟเซฟเดี๋ยวนี้เด้อ ทอดปลาค่ะทอดปลาปลาต้อยไก่ทอดทั้งเทิงปลาตากปลาต้อยไก่ทอด โข่งไก่ กากไก่ อันนี้ปลาเปลวอาหารไทย ขายดีดีร้านนี้ขายดีพี่น้องเมนูคนหลายคนนะต้องว่าหลายหม้อปะเก่งเต็ง คนนะเมนูหลายเก่งพี่น้อง คนอาหารคนก็มี
เดี๋ยวมันก็จะบ่นว่า
คุณนะ อาหารนะ ไปหาเจจู ไปหายังมั้งเนี่ย
ไปขายย่ำปลาดุกฟู
โอ
ย่ำส้ลัดผลไม้แล้วก็มีกรอบโอ้ยดีใจเนี่ยมาเที่ยวตลาด
โอ้ มีกรอบค่ะมีกรอบค่ะ
เราออกเราออกรายการค่อยติดตาม
ยำปลาดุกฟู
ปลาดุกฟูเจจู
สลัดผลไม้ค่ะแม่นน้าข้าวเหนียวบักม่วงหรือข้าวเหนียวทุเรียนนี่ไข่ข้าวเหนียวทุเรียนทุเรียนบักม่วงเนาะ
ไก่ข้าวเหนียวบักม่วงเลยเด้อค่ะมาเด้อค่ะเด้อ
เซฟเซฟเบิ่งแต่หุ่นแม่ค้ารถพี่น้อง
แซ่บขนาด
แมนตายคำนั้นแมนตายคำนั้น
ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงต้องยกปุ๊โป้ให้เจ๊จูค่ะ
นี่ยังก็แซ่บแซ่บทุกอย่าง
โอ้แต่ว่าสลัดผักนี่บ่เข้ากับเจ้าเย็น
แต่ว่ากับเฮ็ดเพื่อบ่เขาดอกเอ้ยบ่กินก็เพื่อผักนะ เอ้ยกินเอ้ยเอ้ยย่านจ้อยเอ้ยก็บ่กินผักก็สิว่าเอ้ยเฮ็ดบ่แซ่บ
มาลักทายแม่ค้ามาลักทายแม่ค้า ตลาดเช้าก็ขายตลาดเลียงก็ขาย ตลาดโต้รุ่งก็ขาย อันนี้อาหารไทยพี่น้อง <laughs> กับข้าวไทยพี่น้องกับข้าวไทยเยอะแยะเลยคุณนะคุณนะคุณนะ ขายดีดีแต่คนซื้อไปไหนหมด
คนซื้อหายไปไหนหมด ไลฟ์สดไลฟ์สด
<laughs> นมเปรี้ยวขนมเปรี้ยวค่ะ
นมเปรี้ยวค่ะยาคูค่ะ
ยาคูค่ะนี่เป็นผู้สาวยาคูเนาะ
จ้าสาวยาคูค่ะ สาวแดดน้อย
<laughs> เป็นลวกผักบ้านเนี้ยหมกบ้านเนี้ย หลายเกียงพี่น้อง ออกก็เป็น วันพระวันพระวันพระเป็นจะขายดอกไม้พวงมาลัยพี่น้องหลายหลายกว่า วันนี้วันพระครับผม คำมักคำพู มีเบิดครับผม พวงมาลัย ใส่รถก็มีบูชาพระก็มี อย่างอุ้ย มาเหมาให้ยายไหมลูกเอ้ย ดูนะอืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาปกติไปขายกันอยู่ไหนนะคือเห็นแต่วันพระ
ใช่อยู่บ้านค่ะ
โอ้ขายอยู่บ้านไผ่บ้านมัน <laughs> วันพระมารวมกันอยู่นี่ติ
งานบ้านโกน
วันโกนกับวันพระค่ะ
อันนี้ก็เฮ็ดงานเทศบาลค่ะ
ลอยอยู่นี่หายอยู่นี้อื
กลางวันเฮ็ดงานเทศบาล
ม โอ้กลางงานกลางวันทำงานเมื่อแรงมาขายดอกไม้ อืมคุณนะ อืมหลายเก่งพี่น้องดอกไม้วันพระ วันพระเด้อ มาเอาของบูชาพระเด้อเมื่อวันพระอยู่ตลาดโต้รุ่งเด้อ หลายเก่งพี่น้อง